สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้เจอกับนุ๊กอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาอัปเดตรถอีกหนึ่งคันนะคะ มาแล้วกับ สองจุดสี่ จี นะคะ Revo ปี สองพันสิบแปด เกียร์ออโต้นะคะ รุ่นท็อปขับสอง คันนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าสเปคเนี้ยหายากมากๆ วันนี้จัดมาอีกหนึ่งคันได้มาแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับสเปคตัวเกรดรุ่นตัว G วันนี้เข้ามาแล้วนะคะ ในราคาพิเศษเลย ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเครดิตดี จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ แล้วก็ได้สีดำด้วย นานๆจะเข้ามานะคะ วันนี้ใครที่รออยู่สำหรับสเปคนี้นะคะ รีบตัดสินใจก่อนที่รถจะติดจองนะคะ บอกเลยว่าช้าไม่ทันแน่นอนนะคะ รถคันนี้เพิ่งเข้ามานะคะ สดๆร้อนๆยังทำสปาไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวต้องมีการ เอ่อทำความสะอาด เก็บรายละเอียดรถนะคะ ขัดสีทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งอยู่แล้วนะคะ วันนี้ถ่ายให้ดูสดๆก่อนตอนแรกเข้านะคะ ออปชั่นสเปคตัวรถเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ มีไฟ Daytime Running Light ให้ครบๆนะคะ กระจังหน้าเป็นสีดำเงา สวยๆเดิมๆนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ แบบนี้เลย นี่สีเดิมๆจากโรงงานนะคะ การันตีโครงสร้าง ไม่มีชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องจมน้ำอย่างแน่นอนตรวจเช็คประวัติได้นะคะ มาพร้อมกับ แม็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม็กอัลลอยเดิมๆจากโรงงานแบบนี้เลย แม็กเป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะ สเปคเดิมจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง ใช้งานได้ยาวๆนะคะ นี่ ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ กระจกข้างปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ติดฟิล์มมาพร้อมแล้ว รอบคันแบบนี้เลย กระจกเดิมๆทุกบานนะคะ ลูกค้าดูได้เลย นี่ กระจกเดิมๆทุกบานนะคะ โลโก้ที่กระจกมาครบหมดนะคะ ภายในเป็นโทนสีดำ โทนสีดำนะคะ เบาะหนังปรับไฟฟ้าเรียบร้อย เบาะไม่มีแตกไม่มีขาดนะคะ สภาพดีเลย พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กว่าโล ตกเฉลี่ยต่อปีใช้งาน สองหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าค่าเฉลี่ยใช้งานปกติเลยนะคะ พวงมาลัย มัลติฟังก์ชันนะคะ สภาพเดิมๆโรงงาน ออปชั่นทุกอย่างมาครบนะคะ มีหน้าจอทัชสกรีนให้เรียบร้อยพร้อมกล้องถอยนะคะ มี navigator นำทางเกียร์ออโต้ แอร์ ออโต้นะคะ แอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะคะ ภายในโทนสีดำแบบนี้เลย สวยๆ เดิมๆนะคะ ลูกค้าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ในราคาเพียงแค่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ นี่ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ ตะเข็บเดิมซอกประตูเดิมๆนะคะ น็อตไม่มีขยับ ภายในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ออปชั่นน่าใช้เลย เกรดรุ่นตัว G ด้วย จะดูด้านในกัน นี่สำหรับเกรดรุ่นตัว G นะคะ จะได้แอร์ด้านหลังตรงนี้ แอร์ตรงกลางตรงนี้นะคะ ที่เพิ่มเข้ามาเบาะหนังแน่นๆตึงๆนะคะ ไม่มีแตกไม่มีขาดแบบนี้เลย ตรงนี้ก็ ที่พักแขนวางแก้วน้ำได้นะคะ ภายในกว้างๆแบบนี้เลย สำหรับใครที่สนใจนะ อยากให้มาดูรถจริงนะคะ รถที่ร้านของเรานะคะ เน้นรถสภาพเดิมๆนะคะ โครงสร้างเดิมๆ ไม่มีชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องจมน้ำนะคะ ตรวจสอบตรวจเช็คประวัติได้นะคะ โลโก้รถมาครบหมดนะคะ มีกล้องถอยมาให้ครบๆเลย นี่ สภาพสวยๆนะคะ กระบะไลเนอร์ นี่ อาจจะเลอะๆนิดนึงนะ อย่างที่บอกรถเพิ่งเข้านะคะ เดี๋ยวต้องทำความสะอาดอีกทีหนึ่งนะคะ มีร่องรอยตามการใช้งานบ้างนะคะ ด้านหลังก็ปกติของรถมือสองนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราต้องเก็บรายละเอียดรถให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งนะคะ แต่การันตีเลยรถไม่ได้ใช้งานหนักแน่นอนนะคะ สภาพดีประวัติเช็คได้หมดนะคะ รถทุกคันประวัติดีเช็คประวัติศูนย์ได้นะคะ ใครที่สนใจก็แวะมาดูรถจริงก่อนได้เลย มาลองขับก่อนได้นะคะ ร้านอยู่ตรงถนนร่มเกล้า ตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้ามีนบุรีกรุงเทพนะคะ มาดูรถจริงก่อนตัดสินใจซื้อได้นะคะ ตรงไหนที่ ต้องเก็บรายละเอียดเก็บงานให้นะคะ เดี๋ยวเราจัดการให้ลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ รถแรกเข้าประมาณนี้เลย แต่อย่าให้เห็นนะคะ ว่ารถของเราไม่มีแบบชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องอย่างที่บอกนะคะ เน้นสภาพเดิมๆนี่ถ้ารถแบบ ปั๊มทำสปานะคะ เก็บรายละเอียดรถให้อีกรอบนึงเนี่ยจะสวยกว่านี้นะคะ เราก็จะมีการเช็ค ระบบไฟฟ้าเครื่องเกียร์นะคะ แล้วก็ ทำสปาภายในสปาภายนอกให้ลูกค้านะคะ ก่อนส่งมอบให้สวยที่สุดนะคะ เท่าที่เราจะทำได้ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถนะคะ นี่สภาพสวยๆเลย โครงสร้างเดิมๆนะคะน็อตไม่มีแกะนะคะ คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย ซื้อรถ ห้าแสนกว่าบาทลูกค้าได้สี่ประตูออโต้รุ่นท็อปไปใช้นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ นี่ถ้าลูกค้าถือเงิน ห้าแสนกว่าบาท ไปซื้อป้ายแดงนะ ลูกค้าได้แค่อีโคคาร์นะคะ รถเก๋งอีโคคาร์แต่ถ้าลูกค้านะคะ มาซื้อมือสอง ลูกค้าได้กระบะไปใช้เลยบอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะคะ ถ้าเน้นแบบใช้งานนะคะ เน้นยาวๆก็โตโยต้าตอบโจทย์อยู่แล้วนะคะ เครื่องดีใช้ดีใช้ทนนะคะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยค่ะ มาดูรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะ คันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ สองจุดสี่ ดีเซล หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ สภาพสวยๆ เดิมๆ แบบนี้เลยนะคะ สภาพใหม่นะคะ เครื่องแห้งๆ เดิมๆ ไม่มีเยิ้มไม่มีดัดแปลง ไม่มีเปลี่ยนเครื่องยนต์อย่างแน่นอนนะคะ ตรวจสอบตรวจเช็คประวัติได้หมดนะคะ นี่เครื่องแน่นๆนะคะ น็อตไม่มีแกะไม่มีไขแบบนี้เลย ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ เมคอาร์ตนะคะ มาครบ นี่ระบบ เอ บี เอส มาครบ จุดแต้มสีโรงงานมาครบหมดนะคะ คานหน้าเดิมตรงไม่มีคดงอแบบนี้ ซื้อไปใช้งานได้ยาวๆเลยนะคะ รุ่นนี้รุ่นท็อปออปชั่นจัดเต็มนะคะ นี่บาร์โค้ดต่างๆจากโรงงานนะคะ ลูกค้าดูได้เลย แบตเตอรี่เราเช็คให้พร้อมใช้งานนะคะ ก่อนส่งมอบอยู่แล้วนะคะ นี่เพจรถอยู่ครบเลขเครื่องในถังตรงโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ระบุปีผลิตชัดเจน นี่ สติกเกอร์มอกโรงงานมาครบหมดนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆแผงกันความร้อนมาครบนะคะ รอยเมคอาร์ตมาครบนะคะ สติกเกอร์จากโรงงานมาครบหมดนะคะ บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ย้ำรุ่นให้อีกทีนึงนะคะ Toyota Hilux Revo สองจุดสี่ จี Double Cab Prerunner ปี สองพันสิบแปด นะคะ ในราคาเพียงแค่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ใครสนใจรถคันนี้นะคะ สามารถติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก นะคะ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก เบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยนะคะ วันนี้ฝากรถคันนี้ไว้ด้วย แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ เวลามีรถสวยๆนะคะ ลูกค้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะคะ วันนี้ฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ